โอเค
ได้อยู่
โอเคโอเคค่ะได้ละ
ให้
สวัสดีครับพวกเรา
ATLAS
ครับจูเนียร์ ATLAS ครับ
เออวิน ATLAS ครับ
พี่วอน ATLAS ครับ
เจษ ATLAS ครับ
ภูมิ ATLAS ครับ
ไมซ์ ATLAS ครับ
แคท ATLAS ครับ
ความรู้สึกหน่อยครับวันนี้มาร่วมงานรับรางวัลครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับก็เป็นงานประกาศรางวัลครั้งแรกของพวกเราก็ขอบคุณมากๆนะครับที่เชิญพวกเรามาในงานนี้แล้วก็
เป็นเกียรติ
เป็นเกียรติมากๆจริงๆนะครับที่ ได้รางวัลในครั้งนี้ครับ
ล่าสุดเพลงปล่อยออกมาแล้วยอดวิวพุ่งทะลุหนักมาก2 สัปดาห์3 ล้านกว่าแล้วเป็นไงบ้างเลยครับ
จริงๆพวกเราก็ปล่อยไปก็ทำเต็มที่ครับผมไม่ได้คาดว่ามันจะมาถึงขนาดนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ช่วยให้กำลังใจช่วยดูพวกเราด้วยนะครับก็สัญญาว่าพวกเราจะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ปล่อยเพลงออกมาที่ให้เรื่อยๆครับผม
ภายใน2 สัปดาห์มันพุ่งไป3 ล้านกว่าใช่ไหม เยอะมากมากกว่านี้บ้างครับแฟนคลับ support พวกเราหนักมาก
อะไรนะครับ
คือยอดมันพุ่งเร็วมากแฟนคลับ support หนักมากเรารู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกขอบคุณนะครับขอบคุณก่อนเลยที่ เอ็นดูวงพวกเรานะครับผมก็เราหวังว่าเราจะผลิตผลงานออกมาและให้ทุกคนได้รับชมรสชาติของ ATLAS เพิ่มขึ้นนะครับผมก็ฝากติดตาม ATLAS ด้วยนะครับ
ความพิเศษของเพลงนี้มันอยู่ที่อะไรกันลูก
เพลงนี้มันจะช้าลงมาหน่อย
ใช่คือความใหม่ครับความใหม่ของ ATLAS ที่คนอื่นอาจจะยังไม่เคยเห็นในเพลงแรกหรือเพลงที่2ครับก็รู้สึกว่าเป็นอีกรสชาติหนึ่งที่ให้บรรดาคนฟังได้ฟังแล้วก็อยากให้รอติดตามว่าจะมีรสชาติอะไรมาให้ลิ้มรสกันอีกครับผม
อันนี้คือคาดหวัง500 ล้านเลยไหมหรือเป็น
โอ้ย
ล้านอะไรอย่างนี้
จริงๆจริงๆมีได้ถึงทุกวันนี้ผมก็ดีใจมากๆแล้วครับผมใช่เรารู้สึกว่าเราทำงานด้วยความสุขแล้วเราก็ทำเต็มที่ครับถ้าคนฟังชอบก็ถือว่าประสบผลสำเร็จแล้วเนาะกับเพลงเราครับ
ซิงเกิลต่อไปมี plan ไว้แล้วไหมมีเป็นอัลบั้มอะไรเลย
ก็
เร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้เราจะมีอัลบั้มแรกของพวกเรา ATLAS ครับแล้วก็จะมีกี่เพลงแนวเพลงเป็นยังไงก็ฝากติดตามพวกเรา ATLAS ด้วยครับผม
ขั้นตอนไปถึงขั้นตอนการเตรียมงานเตรียมอะไรอย่างเงี้ย
อุบไว้ก่อนดีกว่าครับให้เซอร์ไพรส์คนดูแล้วกันครับผม
แน่นอน
ใช่ครับเซอร์ไพรส์แน่นอน
แต่ว่าเร็วๆนี้แน่นอนครับ
ใช่ครับ
อย่างแบบตอนนี้ประเทศมันเริ่มเปิดแล้ว fan meeting อะไรอย่างเงี้ยเราจะมีกันไหมแฟนคลับแบบอาจจะเรียกร้องอยากเจอพวกเรา
จริงๆตอนนี้ก็ยังไม่สามารถพูดได้ว่าจะมีงานอะไรบ้างแต่ว่า
เป็นนางงาม
ตอนนี้เราเริ่มจะจัดงานอะไรพวกนี้ได้ก็จะตื่นเต้นมากๆที่จะได้เจอ
เป็นนักแสดงนะครับ
เราติดตามดูว่าทาง Official จะอัปเดตอะไรบ้าง
แต่ไม่ว่ามันจะมีหลายประเทศที่แบบติดต่อมาเดี๋ยวเราจะทราบว่า fan meet ต่างประเทศด้วยอะไร
อาจจะไหมแต่ไม่รู้ขอพูดก่อน
ก็อาจจะต้องรอดูสถานการณ์ของทุกอย่างก่อนนะครับก็เราจะทำทุกอย่างตามสถานการณ์ให้มัน safe ที่สุดสำหรับพวกเราแล้วก็พวกทุกคนด้วยครับผม
ให้ฝากเนาะ ATLAS ฝากทิ้งท้ายผลงานหน่อยครับ
ครับก็ขอฝากATLAS ด้วยนะครับฝากเพลงล่าสุดก่อนเลยก็คือ คุยแก้เหงานะครับ ก็ขอบคุณมากๆทุกคนที่ติดตามนะครับ แล้วก็สามารถติดตาม ผลงานเก่าๆของ ATLAS ได้นะครับ ได้ทาง Official ทาง Twitter
YouTube
YouTube Instagram Facebook ครับผม
Instagram
โอเคไหมโอเคขอบคุณในร้านค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ภาพนิ่งเสียงเลย